หลายคนเชื่อว่าถ้าเรียนเก่ง นั่งแถวหน้าห้อง ตั้งใจฟัง คุณจะประสบความสำเร็จแน่ ๆ แต่ผมอยากบอกว่าการเรียนเก่งไม่ได้การันตีอนาคตเสมอไป สิ่งที่กำหนดจริง ๆ คือ Output ครับ ในหนังสือ The Power of Output ของเทรุยุกิ โยชิดะ เขาบอกไว้เลยว่า Input ทำให้สมองเราเปลี่ยน แต่ Output เท่านั้นที่เปลี่ยนโลกจริง หมายความว่าต่อให้คุณอ่าน ฟัง หรือจดจำเก่งขนาดไหน มันก็อยู่แค่ในหัวคุณ แต่ถ้าคุณพูด อธิบาย เขียน หรือลงมือทำ มันคือการเปลี่ยนสภาพแวดล้อมจริง ๆ รอบตัว ลองมองไปที่เด็กหลังห้องสิครับ บางคนอาจจะไม่ได้คะแนนดี ไม่ได้ตั้งใจฟังครูเท่าเด็กแถวหน้า แต่เขากล้าลงมือทำสิ่งที่ตัวเองสนใจ ลองขายของออนไลน์ ลองทำคลิปลง TikTok ล้มเหลวก็ลองใหม่ นั่นแหละ Output ล้วนๆ ในขณะที่เด็กหน้าห้องบางคน แม้จะสอบได้เกรด สี่จุดศูนย์ศูนย์ แต่ชีวิตจริงกลับยังไม่กล้าลองอะไรใหม่ เพราะชินกับการเป็นผู้รับคำสั่งมากกว่าคนลงมือทำ มันไม่ใช่ว่าเด็กหน้าห้องจะไปไม่รอดนะครับ แต่สิ่งที่ต่างคือเด็กหลังห้องบางคนใช้ Output เป็นเครื่องมือสร้างประสบการณ์จริง เพราะฉะนั้นความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณนั่งตรงไหนในห้องเรียน แต่มันขึ้นอยู่กับว่าคุณกล้าเอาสิ่งที่รู้ไปปล่อยออกมาไหม พูด แบ่งปัน ทดลอง ลงมือ นี่คือ Output ที่โลกจริงให้รางวัล แล้วคุณล่ะครับ วันนี้คุณได้ Input อะไรมาแล้วบ้าง และคุณจะเปลี่ยนมันให้กลายเป็น Output แบบไหน ถ้าชอบตอนนี้ฝากแชร์ต่อให้เพื่อนๆ ได้ลองคิดและลองทำไปด้วยกันนะครับ